สวัสดีค่ะคุณผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับตุ๊กตาและช่องนิยายรัก ช่องนิยายที่จะพาคุณไปเพลิดเพลินกับนิยายในรูปแบบของนิยายเสียง เป็นประจำทุกวันพุธและพฤหัสของสัปดาห์ เมื่อคืนมีใครออกมาดูพระจันทร์เต็มดวงกันบ้างคะ แต่ก่อนที่จะได้ดูพระจันทร์เชื่อเลยว่าหลายๆพื้นที่คงได้นั่งมองสายฝนกันชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว ที่บ้านของตุ๊กตาเองก็มาครบเลยค่ะทั้งฟ้าทั้งฝนแถมลมพายุมาอีกด้วย คนกับหมานี่รักใคร่สามัคคีกอดกันกลมเลยค่ะ ถือติรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตายกันเลยทีเดียว เอาละค่ะ เรื่องของเรากันดีกว่า ตามที่สัญญาไว้เมื่อวานนะคะ ว่าคลิปนี้จะพาไปรู้จักกับว่านหางจระเข้กัน หรือชื่ออื่นๆที่ใช้เรียกก็จะมีว่านไฟไหม้หรือหางตะเข้ก็ได้นะคะ คือชนิดเดียวกัน ว่านหางจระเข้เป็นพืชอวบน้ำค่ะและก็ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากชนิดหนึ่งเลยทีเดียว ทั้งทางด้านการรักษาโรค ทานอาหาร เครื่องดื่ม รวมถึงเครื่องสำอาง เป็นพืชตระกูลเดียวกับพลับพลึง แล้วก็หัวหอมค่ะ มีอายุอยู่ได้นานหลายปี แต่ที่หลายๆคนยังไม่ทราบคือ ว่านหางจระเข้เขามีดอกกันด้วยนะคะ ดอกของเขาเนี่ยจะแทงออกเป็นช่อบริเวณกลางลำต้นเลยค่ะ ตามรูปที่แสดงอยู่บนหน้าจอเลยนะคะรูปนี้เป็นรูปที่ถ่ายที่หน้าบ้านของตุ๊กตาเองค่ะ ตุ๊กตาเอาไปโพสต์ใน เฟซบุ๊ก แล้วก็มีประเด็นกันขึ้นมาว่า เจ้าดอกของว่านหางจระเข้นี่ทานกันได้ไหม เท่าที่ตุ๊กตาค้นข้อมูลมานี่ยังไม่เจอว่าใครนำไปรับประทานนะคะ ส่วนใครที่พอจะรู้ข้อมูลในส่วนนี้ก็นำมาเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ ส่วนใบนั้นคงไม่ต้องพูดถึง เพราะหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าสามารถนำไปรับประทานได้ แถมยังมีสรรพคุณล้นเหลือ แต่ไม่ใช่ว่าว่านหางจระเข้ทุกชนิดจะนำมารับประทานได้อย่างปลอดภัยนะคะ ถ้าจะเลือกรับประทานกันจริงๆ ตุ๊กตาแนะนำให้เลือกทานชนิดที่เป็นพันธุ์ใบโตๆ มีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปค่ะ แล้วก่อนรับประทานแนะนำให้ล้างเอายางที่เคลือบอยู่ออกให้หมดเสียก่อนนะคะ เพราะอาจจะทำให้ท้องเสียหรือเป็นตะคริวในลำไส้ใหญ่ได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทราบว่าสรรพคุณของเขามีอะไรบ้าง ก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ เพราะมีมากมายจริงๆ ให้ตุ๊กตาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ เวลาคงจะไม่พอแน่ๆ เพราะตอนนี้ได้เวลาของนิยายของเราแล้วค่ะ แล้วพบกับตุ๊กตาได้ใหม่ในวันพุธและพฤหัสหน้า ตอนนี้ไปหาพ่อเลี้ยงภูวินกับแพรพราวกันเลยค่ะ เผลอรักเกี่ยวใจ ตอนที่ 36 รถอีโก้คาร์ของกำพลถูกเร่งเครื่องแล้วหักเลี้ยวไปยังเส้นทางที่คนของภูวินส่งข่าวมาทันทีคำว่าเจอเป้าหมายแล้วพร้อมกับพิกัดที่ส่งมาให้ทำให้ภูวินที่เพิ่งเดินทางลงมาจากดอยถือวิสาสะเข้าประจำตำแหน่งของคนขับทันทีต้องขอบคุณกำพลที่ลงทุนขับรถมารับเขาด้วยตัวเองทำให้เขามีพาหนะใช้ได้ทันใจถึงแม้จะแอบขัดใจอยู่บ้างที่มันทำความเร็วสู้รถของเขาไม่ได้ก็ตามทีแต่ความเร็วที่ภูวินว่าน้อยก็ยังทำให้ณัฐดนัยที่นั่งอยู่เบาะหลังแอบตัวเกรงยึดเบาะตัวเองไว้แน่น เลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับ กำพลที่มีพิกัดอยู่ในมือรีบบอกทางเจ้านายหนุ่มทันทีแล้วเสียงของห้ามล้อของรถยนต์กับเสียงดังกระหึ่มของรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังแว่วมาให้ได้ยินตามด้วยเสียงปืนที่ดังขึ้นทีระรัวปังปังปัง ภูวินเรียกหาปืนพกจากกำพลทันทีซึ่งเลขาหนุ่มก็ไม่รอช้ารีบบรรจุลูกกระสุนให้เต็มแม็กก่อนจะยื่นส่งให้เจ้านายแล้วหันไปกำชับน้องชายที่ไร้อาวุธให้รออยู่ในรถแต่ทันทีที่ภาพเบื้องหน้าปรากฏต่างก็ลืมความตั้งใจก่อนหน้าไปจนหมดสิ้นเมื่ออยู่ดีๆรถกระบะที่เห็นว่าจอดนิ่งอยู่ไม่กี่วินาทีก่อนหน้ากลับพุ่งทะยานลงไปในบึงต่อหน้าต่อตา ภูวินพุ่งตัวออกจากรถทันทีโดยไม่สนใจกับเสียงปืนที่กำลังดังสนั่นหวั่นไหวอยู่ด้วยซ้ำสิ่งที่เขาสนใจในตอนนี้มีอยู่เพียงอย่างเดียวแพรพราวอยู่ที่ไหน ภูวินวิ่งตรงดิ่งไปยังรถที่กำลังดำดิ่งสู่ก้นบึ้งทันทีตอนนี้ภายในหูของเขาอื้อไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างดูพร่ามีแต่ภาพของรถยนต์ที่ค่อยๆจมลงไปต่อหน้าต่อตาเท่านั้นที่เด่นชัด ใกล้แล้วเขาใกล้ถึงแล้วเขาต้องตามไปดูให้เห็นกับตาให้ได้ว่าแพรพราวไม่ได้อยู่ในนั้น แต่แล้วภาพเหตุการณ์เบื้องหน้ากลับยิ่งสั่นประสาทเขายิ่งขึ้นไปอีกเมื่อมีเงาของใครคนหนึ่งผุดขึ้นมาจากน้ำแต่ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เขาตามหาทอรุ้ง ภาพของหญิงสาวที่พยายามตะเกียกตะกายให้ตัวเองออกห่างจากจุดที่รถจมแล้วพาตัวเองเข้าหาฝั่งอย่างทุลักทุเลโดยไร้เงาของคนที่ถูกจับไปพร้อมกันมันยิ่งตอกย้ำชัดว่าสิ่งที่เขากลัวกำลังเป็นจริงแพรพราวยังอยู่ในรถ ไม่เป็นอะไรแพรไปเป็นอะไร ภูวินได้แต่พึมพำซ้ำไปซ้ำมาในขณะสองขาก็เร่งความเร็วขึ้นเมื่อเห็นขอบบึงอยู่ตรงหน้าระยะห่างอีกเพียงไม่กี่ก้าว แต่ทันทีที่เท้าเขาสัมผัสกับน้ำเย็นๆร่างของเขาก็ถูกกระชากจนหงายหลังแล้วถูกกอดล็อกไว้แน่นด้วยฝีมือของกำพลกับณัฐดนัยที่วิ่งตามมาจนทัน อย่าเพิ่งเข้าไปครับแรงดูดของรถจะพลอยดึงให้พ่อเลี้ยงจมน้ำไปด้วยปล่อยฉันฉันจะไปหาพราวพราว ภูวินตะโกนเรียกชื่อหญิงสาวออกมาจนสุดเสียงพลางพยายามดิ้นรนให้ตัวเองเป็นอิสระแต่สองพี่น้องก็ช่วยกันทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีจนกระทั่งกำพลหันไปเห็นว่าพวกที่ไปตามไล่จับคนร้ายกำลังวิ่งกลับมาสมทบจึงหันไปสั่งน้องชาย นัดจับพ่อเลี้ยงไว้พี่จะโทรเรียกคนมาช่วย นัดดนัยทำตาเหลือกทันทีกับคำสั่งที่ได้ยินพวกบอดี้การ์ดก็ยังวิ่งกลับมาไม่ถึงแล้วนี่ใจคอพี่จะปล่อยให้เขาสู้รบกับพ่อเลี้ยงคนเดียวอย่างนั้นเหรอเอาอะไรคิด แต่ก็ไม่ทันแล้วที่นัดดนัยจะโต้แย้งเพราะกำพลพระวิ่งกลับไปเอาโทรศัพท์ที่รถทันทีอย่างแข่งกับเวลาแล้วก็จริงอย่างที่นัดดนัยกลัวเพราะทันทีที่กำพลปล่อยมือภูวินก็ออกแรงดิ้นให้นัดดนัยต้องกัดฟันรวบรวมกำลังทั้งหมดของตัวเองเพื่อรั้งชายหนุ่มไว้แต่ก็ไร้ผลเมื่อภูวินงัดวิชาการป้องกันตัวที่ร่ำเรียนมากลับมาเป็นฝ่ายพลิกเกมแล้วจับเขาทุ่มลงไปบนพื้นอย่างไม่ปราณีโชคดีที่มันเป็นพื้นนิ่มๆริมบึงเลยไม่ได้สร้างความเจ็บปวดให้ชายหนุ่มมากนักแต่กระนั้นก็ยังถึงขั้นจุกและก่อนที่กองหนุนของกำพลจะเข้ามาช่วยรั้งไว้ได้ทันภูวินก็กระโจนลงน้ำและดำหายไปแล้ว แพรพราวพยายามตะเกียกตะกายให้ตัวเองอยู่พ้นน้ำเพื่อสูดอากาศให้ได้นานที่สุดแต่น้ำก็ยังคงทะลักผ่านประตูที่ทอรุ้งเปิดทิ้งไว้เพื่อหนีเอาตัวรอดอย่างไม่ปราณี หญิงสาวใช้ความพยายามเฮือกสุดท้ายดันตัวเองจนมาถึงปากประตูแต่น้ำก็ดันทะลักท่วมเข้ามาจนมิด เธอพยายามลืมตาขึ้นมองสิ่งรอบตัวแต่มันก็ไม่เหมือนกับในหนังหรือในละครที่เธอเคยดูมาสักนิดเพราะนอกจากจะมองไม่เห็นอะไรแล้วมันยังแสบตามากถึงมากที่สุด เธอพยายามใช้ร่างกายจับความรู้สึกแทนแล้วความรู้สึกที่ว่าเธอพ้นออกมาจากตัวรถแล้วก็ทำให้มีกำลังใจขึ้นมาเป็นกองแต่เธอก็ประสบอีกปัญหา ทางไหนข้างบนทางไหนข้างล่างกันล่ะ แล้วเธอควรจะไปทางไหนเพื่อให้มีชีวิตรอด ไม่เจอ ภูวินโผล่ขึ้นมาสูดอากาศเข้าไปในปอดแล้วหายกลับลงไปในน้ำใหม่เขาจะไม่ยอมแพ้ต้องช่วยแพรพราวให้ได้ ภูวินพยายามเพ่งสายตามองฝ่ากระแสน้ำที่ไหลวนอยู่รอบตัวเขาแต่ผลก็เหมือนเดิมเขามองไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดพอรู้สึกเหมือนอากาศในปอดเริ่มจะหมดลงเขาก็ดีดตัวโผล่กลับขึ้นมาที่ผิวน้ำอีกครั้งพลางมองไปรอบๆตัวเพื่อหาจุดที่จะดำลงไปใหม่ เสียงไซเรนที่ดังแว่วให้ได้ยินอยู่ไกลๆบ่งบอกว่าความช่วยเหลือของเขาใกล้จะมาถึงแล้วแต่เขารอไม่ได้เหมือนเหมือนกับที่แพรพราวเองก็คงจะรอไม่ได้เหมือนกันภูวินหอบหายใจเอาอากาศเข้าไปจนเต็มปอดแล้วดำหายลงไปในน้ำอีกครั้งพร้อมกับภาวนาวอนขอด้วยจิตที่แน่วแน่กรรมดีอะไรก็ตามแต่ที่เขาเคยได้ทำไว้ขอให้มาส่งผลช่วยเขาในวันนี้ด้วยเถิดขอให้เขาได้เจอกับแพรพราว และดูเหมือนครั้งนี้เขาจะทำได้ดีกว่าสองครั้งแรกเมื่อมือแตะสัมผัสโดนเข้ากับโครงเหล็กแข็งๆของตัวรถแต่นั่นก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการภูวินว่ายเกาะตามตัวรถไปเรื่อยๆพลางนึกถึงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สลับกับร้องเรียกชื่อของแพรพราวอยู่ในใจแล้วจะด้วยความบังเอิญ หรืออะไรก็ตามแต่เขาสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างลอยเข้ามากระทบกับตัวเขาภูวินรีบคว้าสิ่งนั้นเข้าหาตัวแล้วก็รับรู้ได้ทันทีเขาเจอแพรพราวแล้ว กำพลรีบตรงเข้าช่วยเหลือทันทีเมื่อเห็นเจ้านายหนุ่มของตัวเองหอบเอาร่างของแพรพราวโผล่พ้นน้ำขึ้นมาด้วยแต่ภูวินก็กอดร่างของหญิงสาวเอาไว้แน่นราวเป็นสิ่งที่หวงแหนไม่ยอมส่งต่อให้กับใครกำพลจึงได้แต่คอยช่วยพยุงให้เจ้านายหนุ่มว่ายเข้าหาฝั่งได้อย่างปลอดภัย ทั้งหมดปีนกลับขึ้นฝั่งได้พร้อมๆกับที่รถพยาบาลและหน่วยกู้ภัยมาถึงพอดีถึงแม้ภูวินจะหวงแหนหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมกอดเพียงใดแต่เขาก็รู้ดีว่าอะไรที่จะส่งผลดีกับหญิงสาวมากที่สุดในยามนี้จึงยอมให้เจ้าหน้าที่ในชุดขาวมาพรากเธอออกไปจากอ้อมกอดเขาอย่างง่ายดายแต่ตัวเองกลับปฏิเสธเมื่อคนเหล่านั้นพยายามจะเข้าตรวจเช็คอาการเขา แพรพราวถูกปฐมพยาบาลเบื้องต้นในทันทีเจ้าหน้าที่พยายามเป่าปากสลับกับการนวดหัวใจเมื่อตรวจพบว่าชีพจรของหญิงสาวอ่อนเต็มที ร่างที่ตอนนี้เป็นอิสระจากเชือกเส้นโตแล้วดูอ่อนปวกเปียกเหลือเกินในสายตาของภูวินแล้วอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมาในทรวงอกราวกับกำลังมีใครเข้าไปบีบหัวใจของเขาเล่น ภูวินค่อยๆยกมือขึ้นลูบน้ำออกจากใบหน้าของตัวเองแล้วจึงเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้มือของเขามันกำลังสั่นมากเพียงใดและยิ่งสั่นมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อร่างที่อ่อนปวกเปียกนั้นดูเหมือนจะไม่ยอมตอบสนองใดๆกับความช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ต่างมองหน้าแล้วส่ายหัวให้กันอย่างยอมแพ้แต่ไม่ใช่กับภูวินชายหนุ่มตรงเข้าผายปอดและนวดหัวใจให้หญิงสาวด้วยตัวเองทันทีที่เห็นท่าทางยอมแพ้ของเจ้าหน้าที่ไม่เขาจะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาดเขาเชื่อว่าแพรพราวยังอยู่กับเขาถ้าเขาเป่าลมหายใจให้หญิงสาวไปเรื่อยๆแบบนี้เธอจะต้องฟื้น ภูวินยังคงเป่าลมหายใจให้หญิงสาวไปเรื่อยๆท่ามกลางความหมดหวังของทุกคน สิบนาทีแล้วครับ เจ้าหน้าที่เดินเข้ามากระซิบกับกำพลยังขอความช่วยเหลือกำพลมองเจ้านายหนุ่มที่ยังคงพยายามเป่าลมหายใจให้หญิงสาวยังไม่ลดละ แล้วได้แต่น้ำตารื้นสงสารคนที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งเจ้านายสุดหัวใจโดยรู้ดีว่าเหตุการณ์น่าเศร้าอะไรที่กำลังรออยู่แต่ถึงอย่างนั้นความจริงก็คือความจริง กำพลค่อยๆวางมือตัวเองลงบนไหล่ของภูวินแล้วบีบมันอย่างแผ่วเบาแต่เพียงเท่านั้นก็ทำให้ภูวินใจหายไปแล้วกว่าครึ่ง ไม่จริงพราวแค่หลับไปเท่านั้นเดี๋ยวก็ตื่น พ่อเลี้ยงเสียงของเลขาหนุ่มสั่นเครือทันทียามที่ต้องเอ่ยเรียกเพราะเห็นแล้วว่าคนตรงหน้ากำลังหลั่งน้ำตาที่ยากนักว่าใครจะได้เห็น พราวตื่นสิลุกขึ้นมาคุยกับฉันก่อนเธอหายใจไม่สะดวกใช่ไหมแบ่งลมหายใจฉันไปก็ได้นี่ไงฉันแบ่งลมหายใจให้เธอแล้วลุกขึ้นมาสิลืมตาขึ้นมา ภูวินพูดไปพลางพยายามเป่าลมหายใจให้หญิงสาวไปพลางอย่างไม่ยอมแพ้ พราวตื่นขึ้นมาสิฉันสั่งให้เธอตื่นขึ้นมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ตื่น พอเห็นหญิงสาวยังนอนนิ่งภูวินจึงค่อยๆระดมตบเรียกเบาๆลงไปที่ใบหน้าของหญิงสาวจนมันแรงขึ้นเรื่อยๆตามเสียงที่ใช้ปลุกซึ่งถ้าเป็นปกติหญิงสาวคงได้ลุกขึ้นมาโวยวายแล้วแต่นี่นิ่งสนิท น้ำอุ่นๆไหลลงมาอาบสองแก้มของชายที่ชื่อภูวินทันทีที่รู้ตัวแล้วว่ากำลังจะสูญเสียหญิงสาวไปอย่างไม่มีวันกลับ เราขอพาเธอไปนะครับ เจ้าหน้าที่เอ่ยถามขึ้นอย่างเกรงใจซึ่งแน่นอนว่าภูวินไม่ยอม ไม่ ภูวินดึงร่างของหญิงสาวขึ้นมากอดไว้แน่นแล้วส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญที่ช่างบาดใจคนฟังยิ่งนักภาพที่น่าสลดหดหู่นั้นทำให้ทุกคนต่างร้องขอให้มีปาฏิหาริย์ที่ถึงแม้จะเป็นเศษเสี้ยวของหนึ่งในล้านก็ตามที แล้วท่ามกลางเสียงร้องไห้คร่ำครวญด้วยความโศกเศร้าของภูวินก็มีเสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมาพร้อมๆกับของเหลวอุ่นๆที่ไหลพุ่งออกมาใส่ตัวของภูวินแคกแคกแคก หมอหมอ ภูวินส่งเสียงตะโกนเรียกเจ้าหน้าที่จนสุดเสียงแล้วรีบจับแพรพราวให้นอนตะแคงลงทันทีเพื่อให้ของเหลวที่ค้างอยู่ในปอดไหลออกมาได้สะดวกเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้รอช้าตรงเข้าให้ความช่วยเหลือหญิงสาวในทันทีจนในที่สุดคนที่นอนนิ่งสนิทไปนานก็ค่อยๆปรือตาขึ้นมองและส่งเสียงเรียก คุณภู ชื่อแรกที่หลุดออกมาจากปากทำให้ภูวินรีบแทรกตัวเองเข้าไปอยู่ข้างๆแพรพราวทันทีพลางยกมือของหญิงสาวขึ้นมากุมไว้แน่น ฉันอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ เธอเห็นไหม เออ พราวฝัน ฝันว่าตัวเองถูกตบ แต่ไม่รู้ทำไมตอนนี้ตื่นแล้วถึงยังเจ็บอยู่เลย ยายบ้องเอ้ย ภูวินพึมพำออกมาทั้งน้ำตา แต่มันก็เป็นน้ำตาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เขาได้เธอกลับคืนมาแล้ว อะ คุณภูร้องไห้เหรอ แพรพราวพูด และพยายามหันมองรอบตัว พอเห็นกำพลยืนอยู่ไม่ไกลกันก็ร้องเรียก พี่พล พราวขอยืมโทรศัพท์หน่อยสิ จะเอามาถ่ายรูปคุณภูเก็บไว้ดู ช็อตเด็ดแบบนี้หาดูยากจะตาย และประโยคนั้นก็เรียกเสียงหัวเราะได้จากทุกคน เพราะมันช่วยยืนยันได้ดีกว่าอะไรทั้งหมดว่า แพรพราวกลับมาแล้ว